นนทบุรี เมืองสองบุคลิก ทั้งสงบงามอยู่กับธรรมชาติที่ลงตัว และรุ่งโรจน์โชติช่วง ด้วยศูนย์กลางความเจริญ ล่องเรือตามลำน้ำ สัมผัสกลิ่นอายวิถีชีวิตสองฝั่งรอบเกาะเกร็ด ชื่นชมหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา และทึ่งกับเจดีย์ทรงรามันที่จำลองแบบมาจากหงสาวดี นนทบุรียังเป็นที่ตั้งของศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ซึ่งทันสมัยและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชีย พบความแปลกใหม่ในมุมมองที่แตกต่างกับอันซีนเมืองนนท์ ชมความงดงามตระการตาและยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมจีน จนหลายคนเปรียบไว้ว่าเหมือนได้เดินอยู่ในพระราชวังจีน รถเฟียตมินิ สุดยอดตำนานแท็กซี่คลาสสิก ซึ่งปัจจุบันเจ้าของได้ทำการตกแต่งอย่างสวยงาม วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร แลนด์มาร์คการถ่ายภาพยนตร์ และละครพื้นบ้านไทยประเภทจักรจักรวงวงในฉากปราสาทราชวัง นนทบุรี รื่นรมและรุ่งเรืองในเมืองเดียวกัน